เปิดน้ำสายยังเป็นทางการแล้วสนามบินสากลแขวงบอ่อแก้วสบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับซูซองผู้ไทยไลฟ์สไตล์เนาะมื้อนี้เราจะมาเว้าถึงเรื่องของสนามบินซึ่งว่าสนามบินต่อไปนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะหูจักแล้วก็เคยเห็นหรือว่าได้ยินบรรพานหูพา,านตามาเลยเนาะซึ่งว่าเป็นสนามบินแขวงบอ่อแก้วเนาะ ในเมื่อก่อนใช้ซื้อว่าสนามบินเมืองต้นเพิงเนาะซึ่งว่าปัจจุบันนี้วันที่5กลุ่มภาันธพ2สซ4ได้มีพิธีเปิดสนามบินสากลอย่างเป็นทางการแล้วนะท่านผู้ชมโครงการสนามบินแขวงบ่อกแก้วนี้แม้นเป็นการลงทุนของบริษัทกิตเตอเบ a ์เอเรียอินเวสท์เมนต์แอนด์ดีเวลลอจำกัดเป็นคนสร้างหรือว่าเป็นคนประมูลนะท่านผู้ชม ซึ่งว่าสนามบินดังกล่าวมีมูลค่า,าการก่อสร้างทั้งหมดอยู่ที่2 2 5 3 5 8 7 0 0ดอลลาร์สหรัฐซึ่งว่าเป็นมูลค่าที่สูงพอสมควรเลย,เยนะและได้มีอายุสัมปทาน50ปีนะท่านผู้ชมและหลังจากที่ว่ามดสัญญาไปแล้วก็สามารถต่อสัญญาได้นะท่านผู้ชมตามมาข้อตกลงของรัฐบาลซึ่งว่าได้เริ่มลงมือก่อสร้างในวันที่6กันยายนปี2 0 2 2 ไลฟ์มาตั้งแต่ซาฟกัญญาสองพสองหอดปีนี้ก็ถือว่าสองปีปลายเกือบ3ปีเนะาะธมพุชมซึ่งว่าปัจจุบันกาได้มีการาตบแต่งและะ้วก็เห็ดให้เปิดน้าใสอย่างเป็นทางการเลยเนาะเที่ยวบินทําอิดก็คือวันที่5ที่ผ่านมานี่เองเนาะสายการบินทําอิดก็ได้เลิมบินเมื่อ,อวันที่ห้าที่ผ่านมานี่เองเนาะมีการเปิดนำ้ำใสแล้วเนาะจะเห็นให้สะดวกสบายหล,ลายอย่างเนาะ เดี๋ยวอาจะพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์แล้วก็บิ่งสิ่งที่ได้จากสายการบินนี้เนะว่าจะได้อย่างนงแล้วท่านผู้ชมและสิงที่จะได้จากการเปิดสายการบินหรือว่าเปิดสนามบินแห่งนี้ก็คือหนึ่งอันดับแรกเลยก็คือคนเข้าไปสถานที่นั้นหลายหลายเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนเนาะเสีงว่าเมื่อก่อนเนาะคนที่จะเข้าไปอยู่ที่เมืองต้นเพิ่งหรือว่าแขวงบอกแก้วนั้นต้องได้ขี่รถไฟแล้วก็ต่อรถตู้ไปอีกประมาณ56กชั่วโมงเนาะ และบางคนที่ว่ามีงบประมาณหรือว่าเงินหลาเนี่ก็จะขี่ยนไปหรือว่าขึ้นเครื่องไปเนาะซึ่งว่าในเมื่อก่อนการที่จะขึ้นเครื่องหรือว่าการที่จะขึ้นยนต์นั้นเราต้องได้จ้องกันไว้ว่าจองไว้เนิ่นเนๆเนาะเพราะว่าการที่จะบินไปโบแก้วหรือว่าบินไปเมืองต้นเพิงนี่ถือว่ายากพอสมควรเนาะเพราะว่ายนต์มันมีจํานวนจํากัด จำนวนเที่ยวบินที่ว่าบินไปแขวงโบแก้วนั้นจํากัดเนาะและยน่นก็บอสามารถลงหลายเครื่องพร้อมกันได้เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้มีการเปิดน้ำไา้สนามบินแห้งใหม่นี่แล้วก็คือ,อยน่นใหญ่เนาะก็จะสามารถลงได้แล้วก็บรรจ,จุคนไปหลายได้เนาะอันนี้ก็คือข้อดีอีกข้อนึงและแต่อมาก็หให้คนที่ว่าเข้าไปอยู่ในเมืองนั้นหรือว่าเข้าไปอาศัยหรือว่าลงทุนค้าขายอยู่ใน บริเวณนั้นหลายขึ้นก่อนเก้าเนาะแล้วก็จะเหดให้เมืองดังกล่าวนั้นใหญ่แล้วก็ขยายตัวขึ้นถ้าเราเปรียบเทียบจากในปีที่สัมปทานมาหาปัจจุบันนี้ก็ถือว่าก็บบริดลคปไดยเนาะแต่ว่าเมืองขาเจ้านั้นใหญ่ขึ้นอีหลีเนาะซซ่งว่าเขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสแล้วก็เข้าไปในตัวเมืองนั้นก็คือเขาลุดออกไปอีกมิตินึงเลยเลยเนาะคือมันบริเวณคือ,อยูนโซนของเขาเลยเลยเนาะ แล้วท่านผู้ชมลักๆก,ก็คือเห็นให้การเดินทางไปมาหาสู้กันสะดวกสบายเนาะแลวก็สามารถไปได้หลายๆคนในครั้งเดียวเนาะเนาะท่านผู้ชมเลยทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เฮาอยากจะเอามาเว้าให้กันฟังเล่าให้กันฟังเนาะถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยสาหรับท่านใดที่ว่าเบื้องคลิปของเฮาอยู่หากท่านคิดว่าคลิปของเฮามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะเพราะว่าการกดติดตามเป็น2องทางเดียว เท็ดใ้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ทานผู้ชมได้สมน้ำกันขอขอบใจสำหรับการติดตาม